ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 197 ผู้ชนะเป็นเจ้า เอ๊ะ นี่ฉูเทียนมีพลังฝึกตนมากเท่าไหร่กัน เป็นเพียงผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 3 และยังไม่ได้ใช้เม็ดยาเพิ่มวิญญาณให้ก้าวไปถึงระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 3 ขั้นปลายเลย อยู่ในเขตแดนดวงจิตเสมือนหรอ ยังไปไม่ถึงเขตแดนดวงจิตปรากฏเลยด้วยซ้ำ เป็นแค่เพียงผู้เชี่ยวชาญในระดับปลุกดวงจิตขั้นต้น ที่ยังไปไม่ถึงระดับปลุกดวงจิตขั้นกลางเลย ถึงแม้ว่าจะดูแตกต่างกันนิดเดียวกับเย่เทียนหลาง แต่ทว่าความเป็นจริงแล้ว ความแตกต่างนั้นราวกับสวรรค์และปฐพี ไม่มีใครคิดว่าฉูเทียนจะแข็งแกร่งในตอนนี้ กลับกลายเป็นว่าเย่เทียนหลางยังไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับฉูเทียนได้เลยแม้แต่น้อย ร่างที่สูงเพรียวของเมิ่งชิงอูถึงกับสั่นสะท้าน ชุดผ้าแพรขาวราวกับหิมะ เรือนผมดำสลวยทิ้งลงราวกับน้ำตกอันโอ่อ่า ดวงตาอันงดงามก็มีประกายแสงดูท่าทีไม่อยากจะเชื่อ เอ๊ะ ฉูเทียนมีความแข็งแกร่งขนาดนี้เลยหรือ แม้ว่าจะคาดเดาได้ถูกต้องว่า หลังจากที่เขาได้เข้าร่วมทดสอบหอคอยแห่งรัฐกลางมา ความแข็งแกร่งของเขานั้นก็ต้องเพิ่มขึ้นมามากมาย หากแต่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะน่าสะพรึงกลัวถึงขนาดนี้ การต่อสู้ในตอนนี้เริ่มที่จะรุนแรงขึ้นแล้วก็แรงขึ้นมากแล้ว เย่เทียนหลางได้ใช้ทักษะทั้งหมดที่มี ทุกวิชาของตระกูลเย่ที่มีออกมาจนหมดแล้ว ตรงกันข้ามกับฉูเทียนที่ได้แต่ป้องกัน และยังไม่เริ่มโจมตีออกไปเต็มที่แต่อย่างใด ซึ่งกระบี่อเวจีของเขานั้นได้กวัดแกว่งไปมาทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วราวกับปีศาจ เพียงแค่พริบตาเดียว ฉูเทียนก็หายไปราวกับว่าได้สลายไปกับอากาศแล้ว และมันก็มีการระเบิดขึ้นเป็นระยะระยะ เศษดินเศษหินได้แตกกระจายไปด้วยคลื่นพลัง แม้ว่าจะไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ทว่าก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเย่เทียนหลางนั้นถูกกดดันอยู่ เมื่อหญิงหญิงได้ยืนขึ้นด้วยท่าทางประหลาดใจ แก้มของนางก็แดงระเรื่อด้วยความตื่นเต้น โลหิตภายในกายกำลังเดือดปุดๆ นางได้ตะโกนออกไปผ่านไมโครโฟน ในตอนนี้ฉูเทียนได้ใช้เพลงกระบี่อเวจีตอบโต้ไป ซึ่งเย่เทียนหลางทำได้แค่ตั้งรับ ใช่แล้ว ทุกท่านได้ยินถูกแล้ว นี่คือการโต้กลับนั่นเอง เป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมาก และเป็นการโจมตีทั้งเร็วและช้าสลับกัน จนเริ่มกลายเป็นฝ่ายโจมตีอยู่เพียงฝ่ายเดียวแล้ว นายน้อยหมาข้างทางตอนนี้ แทบจะไม่มีทีเด็ดอะไรให้แสดงออกมาแล้วล่ะ เขาได้ตกไปอยู่ในฝ่ามือของฉูเทียนแล้ว ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อเลย หนานกงหยุนเองก็ตะโกนออกมาเสียงดังเช่นกัน ดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้ได้ผ่านมา 50 กระบวนท่าแล้ว ฉูเทียนตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นได้เปรียบโดยสมบูรณ์ ที่มุมหนึ่งนั้น เฟิงไฉเตี๋ยที่สวมชุดคลุมหน้า ก็ได้จ้องมองไปบนเวทีด้วยความเงียบ นี่ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย เขาสามารถทำเช่นนี้ได้อย่างไรกันน่ะ เฮ้ย เจ้าที่ลากข้ามาเพื่อช่วยฉูเทียน แต่ดูเหมือนว่าคงไม่จำเป็นแล้วมั้ง จากที่เห็นเนี่ย เขาไม่ได้ลำบากอะไรเลย คงยากที่จะมีใครจัดการเขาได้ โหเย่วายุเทพที่พูดออกมา ก็ได้สวมเสื้อคลุมปิดหน้าเช่นกัน เพื่อทำให้ไม่มีใครสามารถจดจำพวกเขาได้ เฮ้ย มีสาวน้อยบางคนที่กระวนกระวายใจให้ข้ามาช่วยเขา แต่ตอนนี้ข้าควรจะช่วยใครล่ะ หรือว่าเจ้าชอบชายหนุ่มคนนี้กัน ใบหน้าของเฟิงไฉเตี๋ยเปลี่ยนเป็นแดงซ่านทันที ท่านพ่อ ท่านกล่าวอะไรน่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> ดูท่าทางเจ้าสิ เป็นแค่เพื่อนจริงๆอย่างนั้นหรือ ก็เป็นแค่เพื่อนนะสิ ในเวลานี้ โหเย่วายุเทพเฟิงหยุนเทียน ได้แต่ยิ้มและไม่กล่าวอะไรออกมา สายตาของเขานั้นได้จ้องมองขึ้นไปบนเวทีด้วยท่าทางที่สุขุม ภายในดวงตาของเขาเองก็มีประกายแสงที่ดูลึกล้ำ เขาไม่สามารถจะเข้าใจชายหนุ่มคนนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ในเวลาเดียวกันนั้น หล่อเซียงหลงเองก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ไอ้นี่สมกับเป็นคนที่ทำให้ฉูซิงเหอพ่ายแพ้ได้เลย ชายหนุ่มผู้นี้จะต้องไม่ด้อยไปกว่าฉูซิงเหอในวันข้างหน้าเป็นแน่ หรือแม้แต่เหนือกว่าฉูซิงเหอด้วยซ้ำ เขาจะต้องไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างแน่นอน วันนี้ล่ะจะต้องสังหารชายคนนี้ให้จงได้ ในเมื่อเย่เทียนหลางไม่สามารถจัดการกับฉูเทียนได้แล้ว หรือแม้แต่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบด้วยซ้ำ หลอเซียงหลงก็ได้คำรามออกมาเบาๆ เขาได้ระเบิดพลังออกมาในทันที พร้อมกับปลดปล่อยพูดวิญญาณออกมาด้วย หมัดคู่พยัคฆ์ราชสีห์ สนับแขนสีทองทั้งสองข้างได้อาบไปด้วยพลังวิญญาณ ทันใดนั้นก็ราวกับว่าได้ยินเสียงของพยัคฆ์และราชสีห์คำรามลั่นออกมา พร้อมกับระเบิดพลังทำลายออกมาเสียงดังสนั่น ทำให้คนที่อยู่รอบๆหูดับอย่างไม่คาดคิด หากใครที่อ่อนแอแล้วก็ถึงกับหมดสติไปได้ในทันทีเลย ก้าวทะยานอสูรคลั่ง หล่อเซียงหลงที่ย่อตัวลงและได้กระโดดออกไป แขนขวาก็ตวัดออกไปด้วย หมัดของเขาเองก็กระแทกไปยังพื้นครั้งแล้วครั้งเล่า สนับมือสีทองที่ได้ปลดปล่อยพลังที่น่าเกรงขามออกมานั้น เป็นความเร็วการโจมตีที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ประกายแสงสีทองที่ดูโอ่อ่าได้ถูกปล่อยออกมาสว่างจ้า พร้อมกับปล่อยคลื่นพลังรุนแรงโผล่ขึ้นมาที่บนพื้นด้านล่างเท้าของฉูเทียนด้วย ตุ้ม เมื่อฉูเทียนต้องการที่จะหลบ กลับกลายเป็นว่าไม่มีเวลาเสียแล้ว พลังสีทองที่ดูร้ายกาจก็ทะลวงขึ้นมาในทันที ราวกับการปะทุของภูเขาที่ปลดปล่อยพลังงานออกมา มันเป็นพลังสีทองที่โชติช่วงของคมเขี้ยวแห่งราชสีห์ที่มีความแหลมคมราวกับปราณกระบี่ ระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอย่างคาดไม่ถึง ในเวลาเดียวกันนั้น ชูเทียนก็สามารถสัมผัสได้ว่ากระบี่อเวจีที่กำลังส่งเสียงหึ่งๆออกมา ได้ช่วยลดพลังที่คาดไม่ถึงนี้เอาไว้ ก่อนที่มันจะกระแทกมายังร่างกายของเขา ร่างของฉูเทียนในตอนนี้ถูกกลืนกินไปด้วยพลังที่ระเบิดออกมาพวยพุ่งขึ้นไปบนอากาศหลายเมตร มันช่างเป็นพลังระเบิดที่น่าพรั่นพรึงยิ่งนัก เป็นพลังทำลายที่น่าเกรงขามมาก พลังหมัดดังกล่าวนั้นสามารถที่จะสังหารผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 4ได้เลย สำหรับฉูเทียนที่ถูกฝุ่นกลบอยู่ เย่เทียนหลางก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า กระทืบลงมาบนพื้นอย่างรุนแรงราวกับลูกถีบขาคู่ที่กระทืบไปบนกระสอบทราย พุ่งไปราวกับอุกกาบาตตรงไปยังร่างกายของฉูเทียน อีน่ารังเกียจยิ่งนัก เมื่อหญิงหญิงได้ตบโต๊ะเสียงดังด้วยความโกรธ ลอเซียงหลงไม่คิดเลยว่าจะชั่วร้ายขนาดนี้ ในช่วงเวลาที่วิกฤตได้ลอบโจมตีฉูเทียน ช่างเป็นการกระทำของวายร้าย ไม่คู่ควรกับหนึ่งในสี่ต้าซือเลยแม้แต่น้อย ที่จริงแล้ว2 รุม 1เนี่ย ก็นับว่าไม่ยุติธรรมอยู่จริงๆแหละนะ ก่อนหน้านี้นั้นลอเซียงหลงได้เป็นคนประกาศออกมาเองว่า จะให้เวลาเย่เทียนหลาง5 นาที เขาถึงจะเข้าต่อสู้ด้วย แต่ชูเทียนก็เพิ่งต่อสู้ไปอย่างมากสุดก็ 3-4 นาทีเท่านั้น ทั้งคู่ที่ยังต่อสู้ติดพันกันอยู่ ถึงแม้ว่าชูเทียนจะได้เปรียบขึ้นมาเล็กน้อย ทว่าการต่อสู้นี้ก็ยังไม่จบ ลอเซียงหลงที่ไม่รักษาเวลา ขณะที่ชูเทียนเผลอ ทันใดนั้นเขาก็ลอบโจมตีออกมาอย่างบ้าคลั่ง นับเป็นวิธีการของวายร้ายจริงๆ และไม่ว่าจะถูกกล่าวเช่นไร ลอเซียงหลงก็ยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นรองอย่างมาก ในเวลานี้เขาจึงจำเป็นที่จะต้องสังหารฉูเทียนให้จงได้ ส่วนจะถูกด่าว่าอย่างไรนั้น ผู้เชี่ยวชาญเช่นเขาใหญ่ต้องกลัวคำติฉินนินทาจากคนธรรมดาด้วยล่ะ โลกใบนี้ผู้ชนะเท่านั้นถึงจะเป็นราชาที่กำหนดชะตากรรมของผู้แพ้ ไม่ว่าจะลอบโจมตีสังหารฉูเทียนไปก็ตามที ถึงจะถูกสาปส่งแล้วอย่างไร หากว่ายังปล่อยฉูเทียนเติบโตไปแล้วก็ จะต้องกลายเป็นฉูซิงเหออีกคนอย่างแน่นอน ใช่แล้ว ในเวลานี้สองต้าซือต่างก็ถูกสาปส่งไม่หยุด เพลงหมัดเผาไหม้อสูรเดือดดาล ลอเซียงหลงได้ตะโกนออกมาเสียงดัง สนับแขนทั้งสองข้างของเขาก็ส่องประกาย ราวกับว่าได้ยื่นมือเข้าไปคว้าดวงตะวัน พลังที่บ้าคลั่งของเขาก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ทุกๆหมัดของเขาที่กระแทกลงบนพื้น ก่อให้เกิดคลื่นพลังมหาศาลโจมตีออกไป แน่นอนว่าทำให้ฉูเทียนไม่มีเวลาหลบเลยแม้แต่น้อย เขารับพลังโจมตีเข้าไปไม่หยุดหย่อน ก่อนที่จะถูกกระแทกขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งเย่เทียนหลางนั้นก็ไม่ปล่อยโอกาสให้พลาดอยู่แล้ว เขากระโดดเป็นริ้วแสงเข้าโจมตีเป็นชุดที่กลางอากาศด้วยความเร็วสูง จนเกิดประกายแสงเป็นระยะระยะ หมาป่าอสูรไล่ล่า หล่อเซียงหลงที่มีพลังทำลายล้างสูง บวกกับเย่เทียนหลางที่มีความเร็วอันสุดยอด ทั้งคู่ร่วมมือกันโจมตีฉูเทียนไม่หยุดหย่อน จนทำให้ฉูเทียนไม่สามารถหลบไปไหนได้ชั่วขณะ การแข่งขันของฉูเทียนเพียงคนเดียวที่ต้องปะทะกับสองนายน้อยที่มีชื่อเสียง หรือสองต้าซือแห่งรัฐกลาง เขาที่ต้องรับมือกับคนทั้งสองพร้อมกัน จะสามารถรับมือได้อย่างนั้นหรือนี่ หลังจากที่ฉูเทียนถูกลอเซียงหลงปลดปล่อยคลื่นระเบิดออกไปหลายครา กายเพชรของเขานั้นก็เริ่มมีส่วนแตกสลายลงมาบ้างแล้ว ด้วยพลังโจมตีที่รุนแรงร้ายกาจ ซ้ำยังมีพลังการโจมตีที่รวดเร็ว เหนือกว่าการฟื้นฟูพลังกายานิรันดรของฉูเทียน หากว่าเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ เกรงว่าฉูเทียนคงยากที่จะต้านทานได้เป็นแน่ นับตั้งแต่ที่ลอเซียงหลงเข้าร่วมการต่อสู้ ทันใดนั้นเอง ฉูเทียนก็ถูกกระแทกลอยปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนที่จะหลบคลื่นพลังได้ พร้อมกับใช้เพลงกระบี่อเวจีที่มีชื่อว่า เงาลวงอเวจี และก็หายตัวไป จากนั้นก็มาปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็ฟันไปที่ลอเซียงหลง ลำแสงกระบี่ได้ฟันมายังสนับแขนของลอเซียงหลง เกิดเป็นประกายแสงสาดกระเซ็นไปทุกทิศทาง ทำให้พลังที่แข็งแกร่งของสนับแขนปะทุขึ้นมา และชูเทียนก็ถูกกระแทกให้ถอยหลังไปหลายก้าว ถึงกับขนาดยืนไม่อยู่ ปลายกระบี่ก็สั่นไปมา ส่งเสียงหึ่งๆออกมาด้วย สนับแขนคู่นี้ไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่ากระบี่อเวจีเลย พลังของลอเซียงหลงนั้นแข็งแกร่งกว่าเย่เทียนหลางมากนัก ด้วยการรวมมือกันของทั้งสองทำให้ยากที่จะต่อกรได้ แน่นอนว่าฉูเทียนในตอนนี้ไม่สามารถต่อกรกับคนทั้งสองนี้พร้อมกันได้เลย ลอเซียงหลงได้กำหมัดแน่น สนับแขนคู่ของเขาตอนนี้ได้เปล่งประกายแสงวับวาวออกมา ฮะ นี่คืออาวุธประจำตระกูลลอ สนับมือเก้าราชสีห์เก้าพยัคฆ์เป็นศาสตราวุธที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับวิชาบำเพ็ญของตระกูลลอ เจ้าคิดว่าร่างกายของเจ้านั้นแข็งแกร่งพอแล้วอย่างนั้นหรือ โดยพลังฝึกตนที่ไม่ต่างจากขยะนั่น ข้าจะให้เจ้าได้ตายอย่างไร้การขัดขืน เย่เทียนหลางที่ตอนนี้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งหมาป่า แม้ว่าเขาจะถูกคมกระบี่ไปแล้ว 3-4 แผล ทว่าทักษะพลังการต่อสู้ของเขานั้นก็ยังไม่ได้ลดลงเลย ในเวลานี้พวกเขาจะร่วมมือกันเพื่อโจมตีฉูเทียนอย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะดูตึงมือไปซะแล้วล่ะ ฉูเทียนก็เริ่มสัมผัสได้ว่าประสิทธิภาพของยาเม็ดที่เขากินไปนั้นก็เริ่มลดลงแล้ว หากว่าฉูเทียนไม่ได้ใช้ยาเม็ดดังกล่าวนี้ที่ช่วยเพิ่มพลังวิญญาณแล้วก็ พลังวิญญาณของเขาในตอนนี้คงจะเกือบหมดไปแล้วแหละ ทว่าด้วยการต่อสู้ที่หนักหน่วงเช่นนี้ แน่นอนว่ายาเม็ดที่เขาใช้ไปคงยากที่จะรักษาพลังของเขาได้ตลอด คนสองคนนั้นเองก็นับว่าเป็นอัจฉริยะที่อยู่ในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 4 แน่นอนว่าพลังวิญญาณของพวกเขาก็ย่อมมีมากมาย นับได้ว่าฉูเทียนในตอนนี้เสียเปรียบพวกเขาเป็นอย่างมาก ผู้ชมในตอนนี้ก็เริ่มเป็นกังวลกับฉูเทียนแล้ว เขาจะทำอย่างไรนะ ฮ่า <laughs> ทันใดนั้นชายหนุ่มที่สวมชุดคลุมสีขาวที่ดูธรรมดามีรอยขาดรุ่งริ่งชุดคลุมที่โบกสะบัดได้ส่งเสียงอู้อี้ตามสายลมทว่าเขายังมีพลังใจที่เต็มเปี่ยมดวงตาก็ลุกวาวดั่งดวงดาราร่างกายที่ส่องประกายระยิบระยับพร้อมกับปลดปล่อยแรงกดดันที่หนักหน่วงออกมาราวกับจะดูเมินเหล่าผู้แข็งแกร่งทั้งโลกนี้จนทำให้คนที่อยู่รอบๆนั้นแทบจะไม่กล้าจ้องมองไปที่เขาเลยแน่นอนว่าชายผู้นี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือฉูเทียนนั่นเองเขาได้พูดออกมาว่า เจ้าสองตัวเข้ามาพร้อมกันเลยทำให้บิดาผู้นี้ต้องเอาจริงจัดการพวกเจ้าหน่อยเร็ว ให้มันเสร็จในช่วงเวลาอันสั้นนี้อย่างช่วยไม่ได้เลยนะ นี่ช่างเป็นท่าทางที่ยโสโอหังยิ่งนักพลังใจที่บ้าคลั่งไร้ซึ่งเหตุและผลนี้ช่างกล้าแสดงออกมายิ่งนัก สถานการณ์ในตอนนี้ถึงกับทำให้หลินฟ้าและหลินเฉียนนั้นสมองโล่งเปลี่ยนเป็นงงงวยเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามของฉูเทียนจะเป็นเย่เทียนหลางและลอเซียงหลงที่เป็นสุดยอดของรัฐกลางร่วมมือกันแต่ฉูเทียนก็ยังดูเยือกเย็นไม่รีบร้อนสีหน้าดูสุขุมไม่รนลานนี่คือฉูเทียนหนึ่งเดียวฉูเทียนคนที่พวกเขาเทิดทูนบูชา เหล่าฝูงชนในรัฐกลางเองในตอนนี้ต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึงเช่นกันทั่วทางรัฐกลางแห่งนี้จะมีใครกันนะที่มีพรสวรรค์ที่จะทำเช่นนี้ได้ กับท่าทางที่ไม่เคยมีความหวาดกลัวถึงจะต้องเผชิญหน้ากับสุดยอดอัจฉริยะสองต้าซือแห่งรัฐกลางนี้ ไม่ได้มีร่องรอยของความกลัวเลยแม้แต่น้อย สำหรับอันดับหนึ่งของสี่ต้าซือแห่งรัฐกลางนั้นก็คือนายน้อยกระบี่ฟ้าชูซิงเหอที่ชูเทียนนั้นมีอายุน้อยกว่าเขาเป็นอย่างมากทว่าพรสวรรค์ที่โดดเด่นของเขานั้นเหนือกว่าชูซิงเหอซะอีกเขาจะเป็นคนเดียวที่จะสามารถก้าวข้ามชูซิงเหอได้ในวันข้างหน้าและจะกลายเป็นคนที่สั่นสะเทือนไปทั้งอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้ ข้าจะทำลายพลังป้องกันของเจ้าลอเซียงหลงได้ร้องออกมาพร้อมกับที่เขานั้นมีพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งยากที่จะมีใครป้องกันเขาได้ หลังจากที่เขาได้สมบัติประจำตระกูลสนับแขนเก้าพยัคฆ์เก้าราชสีห์ก็ทำให้เขามั่นใจในพลังป้องกันของตัวเองเป็นอย่างมากเขาได้พูดต่อว่าพลังป้องกันของเจ้าพังทลายเมื่อไหร่เจ้าก็ตายเมื่อนั้นแหละ สำหรับในสถานการณ์ตอนนี้พลังทำลายล้างของเย่เทียนหลางนั้นด้อยกว่าลอเซียงหลงทว่าวิชาของตระกูลเย่เองก็แปลกประหลาดเป็นอย่างมากเพราะด้วยความเร็วของเย่เทียนหลางนั้นเหนือกว่าที่ใครจะจินตนาการถึงได้ตราบเท่าที่พลังป้องกันที่ร้ายกาจของฉูเทียนถูกทำลายแน่นอนว่าเย่เทียนหลางเองก็มั่นใจว่าเขาสามารถสังหารฉูเทียนได้เช่นกัน ดีเลยงั้นพวกเจ้าก็เข้ามาพร้อมกัน ในเวลานั้นพลังอำนาจแห่งดวงดาราของฉูเทียนก็ได้ค่อยๆฟื้นคืนขึ้นมาอย่างช้าๆ พลังวิญญาณที่กำลังไหลออกมาอย่างช้าๆนั้นได้โอบไปทั่วร่างกายของเขาส่งผลให้ผิวกายและกล้ามเนื้อของฉูเทียนในตอนนี้ส่องประกายระยิบระยับราวกับอัญมณีเพชร มือของเขาได้กุมกระบี่ยาวเกิดเป็นเปลวเพลิงที่กำลังพวยพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างรุนแรง ฉูเทียนน่ะเขาไม่ได้โง่อยู่แล้วที่จะยอมให้คนเหล่านั้นโจมตีเขามาได้การลอบโจมตีนั้นน่ะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละคิดเหรอว่าจะสามารถโจมตีฉูเทียนได้เป็นครั้งที่สองกันน่ะพวกเขาสองคนนั้นยังคิดว่าจะมีโอกาสอยู่หรอ ทันใดนั้นฉูเทียนก็ได้พุ่งเข้าโจมตีในทันที อสูรหมาป่าเปลี่ยนร่าง เย่เทียนหลางได้คำรามออกมาเสียงดังในสถานะครึ่งคนครึ่งหมาป่าและร่างกายของเขาในตอนนั้นก็ย้อมไปด้วยโลหิตในทันทีด้วยหมาป่าโลหิต ใบหน้าของคนตระกูลเย่ถึงกับสั่นสะท้านเฮ้เขาใช้กระบวนท่าเช่นนี้ได้อย่างไรกัน กระบวนท่าดังกล่าวของตระกูลเย่นั้นเป็นวิชาลับต้องห้ามที่จำเป็นต้องฝึกฝนในการใช้แก่นโลหิตที่มีราคาประเมินไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้สามารถเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วได้ในชั่วคราวพลังโจมตีนั้นก็เพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าแต่อย่างไรก็ตาม หากว่าอยู่ในร่างนี้นานเกินไปก็จะทำให้ร่างกายของคนผู้นั้นได้รับบาดเจ็บมากขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับลอเซียงหลงเองเขาก็ต้องการที่จะจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุดเขาจึงได้คำรามออกมาเบาๆราวกับว่าได้ใช้วิชาลับบางอย่างเช่นกัน ในตอนแรกนั้นกล้ามเนื้อของเขามีขนาดใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้มันได้แปรเปลี่ยนเป็นมีขนาดธรรมดาแล้วหากแต่พลังกดดันที่ปล่อยออกมานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมสนับแขนทั้งสองข้างตอนนี้ได้เปล่งแสงสว่างจ้าพร้อมกับมีเสียงของราชสีห์และพยัคฆ์ดังก้องขึ้นมาและก็เกิดเสียงระเบิดออกมาหนึ่งครั้งทำให้ร่างกายของเขาหายออกไปทันที <laughs> สองคนนี้คิดจะจบในกระบวนท่าเดียวอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้นเองฉูเทียนก็ตวัดกระบี่ฟันไปยังเย่เทียนหลางในทันที จงตายไปซะ ดวงตาของเย่เทียนหลางก็ได้จับจ้องมองออกไป ก่อนที่จะได้พุ่งตัวออกไปกลายเป็นริ้วแสงสีแดงเพื่อเข้าปะทะกับฉูเทียนด้วยเช่นกันแขนทั้งสองข้างของเขาตอนนี้ได้ตวัดออกไป กรงเล็บวิญญาณอสูรโหยหวน ในเวลาเดียวกันเปลวเพลิงของกระบี่อเวจีของฉูเทียนก็ลุกโชติช่วงขึ้นมาด้วยแน่นอนว่านี่ก็ทำให้ร่างของฉูเทียนหายไปในทันทีด้วย ก่อนที่จะปรากฏลำแสงกระบี่ที่สับมาจากด้านบนในพริบตาเดียว อเวจีกัดกร่อนเชือดเฉือน ดวงตาหมาป่าของเย่เทียนหลางนั้นสามารถมองเห็นร่างของฉูเทียนได้อย่างชัดเจนกรงเล็บที่น่าพรั่นพรึงได้ส่องสว่างกระแทกไปยังร่างของฉูเทียนด้วยเช่นกัน ฉีกกระชาก เสื้อผ้าของฉูเทียนในตอนนั้นก็ถูกฉีกออกเป็นฝุ่นผงในทันที การฉีกกระชากนี้ราวกับโลหะที่ทะลวงไปยังแผ่นกระดาษก่อนที่มันจะทะลวงไปยังหน้าอกของฉูเทียนและเกิดเสียงดังกังวานปรากฏขึ้นราวกับค้อนใหญ่ที่กำลังกระแทกไปยังระฆังเสียงดังสั่นสะท้อนดังก้องจากระฆังจากโบราณกาลเป็นเสียงที่สดใสก้องไปทั่วบริเวณนั้นเลย กายเพชรของฉูเทียนดูเหมือนว่าจะกลายเป็นรอยแตกเป็นใยแมงมุมแล้ว พลังโจมตีของเย่เทียนหลางได้ทะลวงเข้าไปด้านในเกิดเป็นแผลยาวทว่ากลับไม่เพียงพอที่จะทำให้ฉูเทียนได้รับบาดเจ็บหนักได้และแล้วพลังรุนแรงก็ถูกกระแทกกระเด้งกลับออกมานิ้วทั้ง10ของเย่เทียนหลางถึงกับแหลกสะบั้นไปกับตาเลยทีเดียวกระบี่อเวจีลุกไหม้ไปด้วยเปลวเพลิงที่น่าหวาดกลัวได้สับลงไปในทันทีซึ่งกระบี่ของฉูเทียนนั้นได้ฟันไปยังร่างของเย่เทียนหลางแน่นอนว่าทำให้พลังวิญญาณป้องกันร่างของเย่เทียนหลางนั้นแหลกสะบั้นลงไปในทันทีเปลวเพลิงที่โชติช่วงได้รุกพลึบกลืนกินร่างของเย่เทียนหลางไปด้วยเย่เทียนหลางก็ร้องออกมาอย่างโหยหวนเพราะถูกฟันออกไปอย่างรุนแรง กระบี่ดังกล่าวนี้เพียงพอที่จะทำให้เขาพิการได้เลย ตัดกลับมาที่ลอเซียงหลงที่ได้โอกาสก็โจมตีเข้ามาใส่ฉูเทียนด้วยเช่นกัน ฉูเทียนก็คำรามในลำคอ เปลวเพลิงเชือดเฉือนพลังที่ถูกรวบรวมขึ้นมาภายในพริบตาเดียวก่อนที่จะถูกปลดปล่อยออกไปนั้นแม้ว่าจะหน่วงพลังเอาไว้ได้ไม่นานนักแต่ก็ถือว่าทรงพลังไม่น้อย พยัคฆ์มังกรทะยาน ลอเซียงหลงได้โหนกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนที่จะกลายเป็นพยัคฆ์มังกรทำให้ผืนปฐพีสั่นสะเทือนก่อนที่จะเกิดเป็นสายลมและเมฆากลิ่นอายที่บ้าคลั่งรุนแรงก็ปรากฏขึ้นเสียงคำรามก็ดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ไอ้เจ้าเด็กสารเลวฉูเทียนได้เวลาตายของเจ้าแล้วลอเซียงหลงได้ใช้วิชาลับเฉพาะออกมา ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่สามารถมองออกได้ว่าฉูเทียนนั้นมีวิธีการในการป้องกันกระบวนท่านี้แล้วนะสิและเพราะด้วยพลังของลอเซียงหลงนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากด้วยการใช้สนับแขนก้าวพยัคฆ์ก้าวมังกรก็ทำให้เขาสามารถป้องกันการโจมตีของกระบี่อเวจีได้อย่างสมบูรณ์ถึงแม้ว่าฉูเทียนจะมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งแต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะรับพลังโจมตีของเขาได้ ในช่วงเวลาวิกฤตที่ผ่านไปแล้วนั้นทุกคนในตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเงียบกริบนี่ฉูเทียนกำลังจะตายแล้วหรือ ในเวลาเดียวกันฉูเทียนก็เผยยิ้มออกมาอย่างเหยียดหยันไปที่ลอเซียงหลง ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ล้วงเอามุกที่งดงามออกมา ซึ่งมุกชิ้นนี้นั้นได้ผลึกเปลวเพลิงสีขาวน้ำเงินเอาไว้เพียงแค่ฉูเทียนกระตุ้นมันนิดหน่อยมุกหลีกเปลวเพลิงอันนี้ก็พ่นเปลวเพลิงออกมาทันทีคลุมร่างกายของฉูเทียนไปด้วย ฮะ มุกหลีกเปลวเพลิง นั่นมันเพลิงอเวจีนี่ ด้วยทักษะที่ฉูเทียนใช้นั้น เขาได้ใช้รวบรวมมุกหลีกเปลวเพลิง โดยใช้มุกหลีกเปลวเพลิงดูดซับเปลวเพลิงอเวจีเอาไว้ จนทำให้เปลวเพลิงอเวจีนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก และก็ทำให้พลังของกระบี่อเวจี สามารถปลดปล่อยพลังที่เย็นเยียบหลายหมื่นปีออกมาได้ ตอนนี้มันได้ดูดซับเปลวเพลิงเข้าไป พร้อมกับรับพลังจากภูตวิญญาณของกระบี่เทพมารของเขาอีกด้วยทำให้กลิ่นอายที่ฉูเทียนปลดปล่อยออกมาตอนนี้ราวกับจะสามารถทำลายทุกสรรพสิ่งลงได้เลย อเวจีกัดกร่อนเชือดเฉือน ในเวลานั้นเอง ประกายแสงของกระบี่ก็เข้าปะทะกับพยัคฆ์มังกรทันที กระบี่ของฉูเทียนได้ฟันไปที่พยัคฆ์มังกรขาดเป็นสองซีกจากหัวไปจนถึงเท้า พลังที่รุนแรงก็ได้ระเบิดออกมาในทันทีด้วย พลังกายานิรันดรของฉูเทียนที่ป้องกันร่างกายของเขาอยู่นั้น ถึงกับแตกออกเป็นเสี่ยงๆที่มุมปากของเขาก็มีโลหิตไหลออกมาเล็กน้อย ใครกันนะที่ไม่สามารถต้านทานได้ ใครกันนะที่จะกลายเป็นผู้แพ้ในวันนี้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เพลงกระบี่ของฉูเทียนที่สับลงไปอย่างรุนแรงนั้น สามารถที่จะผ่าพยัคฆ์มังกรขาดเป็นสองท่อนได้ และยังฟันไปยังเกราะพลังวิญญาณของลอเซียงหลงอีก ก่อนที่จะทิ้งรอยแผลขนาดมหึมาไว้บนร่างกายของลอเซียงหลง ตู้ม ลอเซียงหลงได้รับการโจมตีไปตรงๆ เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีโลหิตทั้งสองข้างบนแขนของเขาได้พุ่งกระฉูดออกมาจากการถูกฟัน พลังป้องกันรอบเวทีการแข่งขันของรัฐกลาง เกิดพลังเวทลุกโชติช่วง ที่เป็นแสงระยิบระยับ พร้อมกับพลังของกระบี่อเวจีที่ถูกสับลงไป เกิดเป็นควันและเปลวเพลิงสว่างจ้า แตกสลายล่วงหล่นตกลงมาราวกับห่าฝน ราวกับว่าตอนนี้มันเป็นฉากของผู้ชนะที่มีเปลวเพลิงร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าที่ส่องประกายวับวาว จากนั้นฉูเทียนก็เหินมายืนอยู่บนเวทีอย่างงดงาม และนำกระบี่เสียบเข้าฝักอย่างช้าๆ พร้อมกับหันหลังให้กับสนามการแข่งขัน เอ๊ะ ลอเซียงหลงและเย่เทียนหลางตายแล้วอย่างนั้นหรือ นี่ฉูเทียนไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเหรอ แต่จะสนใจหรือไม่สนใจมันก็แทบไม่ต่างกันนี่นา เพราะต่อจากนี้ไปจนชั่วชีวิตของอัจฉริยะทั้งสองคน พวกเขาจะไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาต่อสู้กับฉูเทียนได้อีกต่อไปแล้ว